หัวข้อที่วันนี้จะมาคุยให้ฟังคือการทำงานเพื่อถึงเป้าหมายนะครับ จากประสบการณ์การทำธุรกิจนูสกินมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ และนี่คือ วิธีการที่ผมใช้นะครับ จากประสบการณ์นะครับ ที่ทำเงินมาเป็นร้อยล้านได้ แล้วก็ทำทุกเดือนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ มันเป็นวิธีการที่ผมก็เรียนรู้มาจาก upline ของผมทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่จอนพี่หนึ่งนะครับ พี่แหม่มพี่ชนะทุกคนนะครับ ก็นี่คือ step นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้เราถึงเป้าหมายได้นะครับ วันนี้ ไหนลองลองพิมพ์กันเข้ามาในแชทนิดนึงครับว่าเดือนนี้เป้าหมายของเราแต่ละคนเนี่ยคืออะไรครับนะครับ ลองพิมพ์กันเข้ามาในแชทได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ขับรถอยู่ นะครับ เป้าหมายของเราคืออะไรครับ ในเดือนนี้ อะไรคือเป้าหมายของเรานะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองอ่าปิดอ่าน้องเปียกบอกปิด อี บี พี นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อี บี พี ซี แอล ไอ หมื่น จี วี นะครับ น้องรันอ่าปิด ซี บี สี่ บี อาร์ นะครับ น้องกิ่ง อะไรคือเป้าหมายของคุณในเดือนนี้ครับ สร้าง บี อาร์ เพิ่มนะครับ สอง แอล ไอ อะไรครับ อะไรคือเป้าหมายของเรา ช่วยพิมพ์เข้ามานิดนึงครับ ถ้าใครยังไม่รู้เป้าหมายของเราว่า เฮ้ย ในวีคนี้เป้าหมายเราคืออะไร วันนี้ต้องคิดแล้ว ณ วินาทีนี้ต้องตอบตัวเองให้ได้แล้วนะครับ ซี แอล ไอ อะไรอีกครับ ใครที่ยังไม่ได้พิมพ์พิมพ์เข้ามาเลยครับ เพิ่มกี่ บี อาร์ พิมพ์มาได้เลยนะครับ คิว หนึ่ง เมลเบิร์นนะครับ โอเค สุดยอดมากเลยครับ น้องมิว นะครับ โอเค ทีนี้ สอง บี อาร์ นะครับ น้องไอซ์ สอง บี อาร์ นะครับ ก็วันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เวลาที่เราตั้งเป้าเนี่ย สิ่งที่สำคัญข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือเราต้องมี energy นะครับ ในการที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่เราตั้งเป้าที่ใหญ่เนี่ย มันมาพร้อมกับ ปัญหาและอุปสรรคที่ใหญ่ตามมาด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้า energy เราไม่ได้เยอะพอ ความเชื่อเราไม่ได้มากพอนะนะครับ ไม่มีทางที่เราจะไปถึงได้นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโหทำไมคนนั้นแบบทำงานได้ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย นะครับ เราลองดูง่ายนะ อย่างเห็นคนสมัครนะครับ ลงชิงผู้ว่านะนะครับ เขาก็หาเสียงกันจนดึกๆดื่นๆนะครับ แล้วก็ตื่นแต่เช้าทำอย่างเงี้ยมาเป็นเดือนๆนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรามี energy พอหรือเปล่า ที่เราจะคว้าเป้าหมายที่มันใหญ่กว่า นะ ตรงนี้นะครับ ผมมีโค้ดคำพูดอันหนึ่งนะครับ ชื่อดรซุนยัตเซนนะครับ นะครับ ดรซุนยัตเซน ใครเคยรู้จักบ้าง ดรซุนยัตเซน ก็เป็นนักปฏิวัติชาวจีนนะครับก็ถ้าใครเคยดูหนังจีนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมาประวัตินะครับประวัติศาสตร์ของของประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ต่อให้ต้องย้ายภูเขาถมทะเล ย้ายภูเขาถมทะเลนะครับ ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้ แต่ถ้าใจเราคิดว่าทำไม่ได้นะครับ แม้ง่ายเพียงแค่พลิกฝ่ามือก็ยังยากที่จะพบความสำเร็จ อ่าน้องอุ้มบอกรู้จักตอนไปไต้หวันนะครับน้องไอซ์บอกจะทำคอลลาเจนสี่สิบเซตนะครับ โอเคก็เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วความยากกับความง่ายของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ที่ เป้าหมายที่เราจะทำว่ามันยากหรือมันง่ายสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ว่าวันนี้เรามีความเชื่อในสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่า งั้น energy คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปถามตัวเองว่ามีอะไรในชีวิตเราบ้างที่เราเคยทำนะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันยากมากแต่เราเคยทำได้จนสำเร็จนะครับตอนผมเริ่มทำนูสกินใหม่ๆนะนะครับผมนึกถึงตอนที่ผมอ่านหนังสือและสอบ entrance นะครับผมรู้สึกว่าการสอบ entrance เนี่ยเข้าวิศวจุฬาเนี่ยมันคือ มันคือความท้าทายนะครับมันคือมันคือสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่มั่นใจว่าตัวผมเองจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ เราค่อยๆสร้างความเชื่อนะครับเราซ้อมนะครับก็คือทำข้อสอบย้อนหลังเนี่ยเป็นสิบปีนะครับ เลขเนี่ยกับฟิสิกส์เนี่ยผมมั่นใจมากเพราะผมทำข้อสอบย้อนหลังไปสิบปีแล้วได้ คะแนนเนี่ยจาก ข้อสอบเก่าเนี่ยเก้าสิบกว่างั้นผมมั่นใจเต็มร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้น energy มันมาครับนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนกลับมาถามตัวเองเฮ้ยมันมีอีกหลายเดือนเลยนะที่เรารู้สึกว่า บางเดือนที่เราทำนูสกินแล้วเรารู้สึกว่าโหมันมันดูยากมันดูเหนื่อยมันดู แต่ว่าสุดท้ายมันก็มันก็ได้ตามเป้าอ่ะนะครับหรือหลายๆคนอาจจะทำงานแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมัน มันดูเป็นไปไม่ได้เลยแต่เราก็ทำจนสำเร็จนะครับหรือผมยังจำได้อย่างน้องกิ่งเคยเล่าให้ฟังว่าจะเข้าสอบปริญญาโทมั้งนะครับจะเข้าไปเรียนที่ จุฬานะครับก็ทำทุกวิถีทางจนสุดท้ายก็เข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่คือ จริงๆแล้วทุกคนมีความสำเร็จอยู่แล้วอ่ะ นะครับในตัวเราเองอ่ะจากผลลัพธ์ในอดีตเราคือหนึ่งคนนะครับที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตแน่นอน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนดึง energy ตรงนั้นขึ้นมาให้ได้นะครับความเชื่อของตัวเองขึ้นมาให้ได้ว่าเราก็คือคนหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าอะไรเราจะเจอคำปฏิเสธเจอปัญหานะครับเจอข้อโต้แย้งอะไรก็แล้วแต่เราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน นี่คือข้อที่หนึ่งครับนะครับข้อที่สองนะครับเมื่อเรามี energy แล้วเป้าหมายเราต้องชัด นะครับเป้าหมายเราต้องชัดถ้าวันนี้เราบอกเราอยากจะสร้าง บี อาร์ เพิ่ม จะสร้างกี่ บี อาร์ นะครับเราอยากจะเพิ่ม แอล วาย เราจะเพิ่มกี่ แอล วาย มันจะต้องมีความชัดเจน เมื่อไหร่ที่ชัดเจนมันจะมีพลัง นะครับเพราะฉะนั้น ตั้งเป้าอะไรไว้ จะ qualify Melbourne นะครับ จะไปเมลเบิร์นให้ได้ จะปิด อี บี พี ให้ได้ จะมี สี่ แอล ไอ เดือนนี้จะมี ห้าพัน แต้ม มันต้องชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ชัดเจน มันฟุ้งฟุ้งงงงๆ มันจะไม่ได้ตามเป้า แล้วสุดท้ายมันก็จะทำแค่พอผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไม่โลกสวยนะครับ มีพลังใจ มีความมุ่งมั่นแล้ว ต้องชัดเจนกับเป้าหมาย อยากจะไปตรงไหนนะครับ อยากจะได้อะไรมันต้องชัดเจน จะทำ จี วี เท่าไหร่ต้องชัดครับ จะมีกี่ แอล ไอ เราจะต้องไม่ฟุ้งนะครับ จะต้องชัดเจนนะครับ มีสมุดนะครับ เขียนลงไปครับนะครับ จะมี short note ในโทรศัพท์มือถือ หรือจะสมุดหรือว่าเอากระดาษแปะนะครับ ที่ห้องเป็นเป้าหมายที่มันชัดเจน จะเป็น star ให้ได้ จะไปเมลเบิร์นให้ได้ สิ่งเหล่านี้ต้องชัดเจนนะครับนะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับ สร้างทำ action plan นะครับทำ action plan สมมุติเดือนนี้เราบอกเราจะมี สี่ แอล ไอ นะครับ action plan ก็คือแล้ว แอล ไอ จะมาจากไหนนะครับ แอล ไอ เกิดจากคนที่เราจะต้องคุยอย่างน้อยๆนะครับ สิบ คนอาจจะต้องได้สักหนึ่ง แอล ไอ หมายความว่าอะไร ถ้าเราอยากได้ สี่ แอล ไอ เราต้องคุยถึง สี่สิบ คนนะครับ อันนี้คือ action plan นั้นถ้าเราอยากจะคุยกับ สี่สิบ คน สี่สิบ คนนั้นน่าจะเป็นใครนะครับ ก็เขียนออกมาเลยครับนะครับ เป็น action ออกมานะครับ เราจะขายสินค้านะครับ อะไรบ้าง สมมุติเราเราอยากจะปิด ที อาร์ ไนน์ตี้ สี่ ชุดนะครับ สี่เซต อ่า เขียนออกมาครับ แตกออกมาว่าจะขาย สี่ เซตนะครับ แล้วก็นะครับ จะ recruit สี่ เซตเนี้ยนะครับ ให้เขาเป็นช่วยแนะนำคนต่ออีก สี่ เซตนะครับ อ่า ถ้า action เป็นเราเป็นเราแผนเราเป็นแบบนี้ แสดงว่าเราก็จะต้อง take action โดยการที่นะครับ อ่า โพสต์นะครับ หรือทำที่เกี่ยวกับเรื่อง ที อาร์ ไนน์ตี้ เพื่อเราจะออกไปนำเสนอ ที อาร์ ไนน์ตี้ ให้ได้มากที่สุด จริงไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแตกออกมานะครับ อ่า สมมุติจะมี สี่ คนที่กิน ที อาร์ ไนน์ตี้ นั้นแต่ละวันน่ะเราจะต้องออกไปแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักไป present ที อาร์ ไนน์ตี้ นะครับ ไปพูดไป present ปิดการขายนะครับ แล้วก็หรือบางคนที่มีคนที่กิน ที อาร์ ไนน์ตี้ อยู่แล้วเดือนนี้นะครับได้มาแล้ว สมมุติ สอง เซตนะนะครับ ทำยังไงให้เขาลด ทำยังไงให้เขาช่วยโพสต์ต่อ ทำยังไงให้เขาบอกต่อเราได้นะครับ เพื่อเราจะปิดนะครับ Ruby ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้โปรโมชั่นที่มีช่วยนะครับ อ่า โอเค เพราะเรามี action plan แล้วว่า โอเค ไอ้แต้มที่มันจะเกิดขึ้น แอล ไอ ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดจากอะไร อันที่สามครับ อ่า อันที่สี่นะครับ คือรายชื่อครับ นะครับ รายชื่อจะไม่ทำให้เรา อ่า รอยนะครับ คือพอมีเป้าแล้วนะครับ มี target ชัดเจนแล้ว สินค้าจะเป็นอะไรที่เราจะปิดได้ แอล วาย นะครับ จะมาจากไหน ต่อไปคือรายชื่อครับนะครับ เปิดรายชื่อจากโทรศัพท์นะครับ ของเราเอง ใครที่เราเคยคุยไปแล้วบ้าง เมื่อเดือนที่แล้ว ใช้สินค้ามี connect กันอยู่นะ หรือเพิ่งปิดการขายกันไปสดๆร้อนๆนะครับ ลองเปิดใจเขาเรื่องธุรกิจดูได้ไหมนะครับ หรือนะครับไปชั่งน้ำหนักไว้แล้ว แล้วก็สนใจแล้วแต่ยังปิดไม่ได้อ่ะมีคนกลุ่มนี้เราต้องตามก่อนครับนะครับ นี่คือรายชื่อนะครับ ลูกค้าเก่าๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหา prospect ใหม่ๆนะครับ หา prospect ใหม่ๆนะครับ รายชื่อจากทาง Facebook เองนะครับ อาจจะมีเพื่อนหลายๆคนที่เฮ้ยทำไมเรา อ่าวิธีการที่ผมทำนะคือใน name list ที่เรามีเนี่ยนะครับ บางทีเรามี friend ในใน Facebook นะครับ จริงๆเราเขาโพสต์ แต่ว่าเราไม่เห็นโพสต์เขา หน้าที่เราคืออะไรเลยครับ เราก็ไปเปิดไล่ครับใน name list นะครับ ใน name ในในกลุ่มเพื่อนเนี่ยกลุ่มเพื่อนของเราเอง แล้วก็ไปนั่งดูเลยเอ้ยอ๋อโอเค คนนี้โพสต์ พอโพสต์เสร็จปุ๊บเข้าไปกดไลค์เขาครับห้าไลค์หนึ่งเมนต์นะครับ สร้าง engagement นิดนึงนะครับ หรือว่าอาจจะไป inbox ทักทายเช็คฟอร์มก็ได้นะครับ บางคนอยากอย่างที่พี่หนึ่งพูดเมื่อวันเสาร์นะว่าบางทีเราก็อยากจะหาคนใหม่ ๆ ที่ไม่รู้จักนะ แต่จริงๆแล้วมันจะมีคนที่เรารู้จักอีกเยอะมากนะครับ อีกหลายพันคนเลยอะนะครับบน Facebook ที่เราก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยนะนะหรืออาจจะยังไม่ได้เปิดใจเขา คนกลุ่มนั้นนี่แหละนะครับ ที่เราจะต้อง ไปคุยก่อนนะครับ ไปกดไลค์กดกดเมนต์เขาก่อนไป inbox ทักทายเขานิดนึง ไปเชื่อมสายสัมพันธ์กับเขานะครับ ก็ อ่าก็จะมาข้อที่ห้านะครับ คือการ take action นะครับ action อะไรบ้างที่เราต้องทำอันที่หนึ่งคือโพสต์ครับ โพสต์เนี่ยไม่เสียหายอะไรเพราะมันฟรีครับนะครับ จะโพสต์ตาม friend list ที่เราเซตไว้กลุ่ม ที เอ็น ที นะครับ หรือจะโพสต์แบบกว้างๆนะครับ หรือจะ inbox นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะครับ การโพสต์ การ inbox ทุกวัน การโทรศัพท์หาคนทุกวันนะครับ การ inbox ทาง ไลน์ ทาง Messenger คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน นะครับ ถ้าเป้าหมายเราใหญ่ action เราต้องเราต้องหนักเราต้องเยอะนะครับ ปริมาณคือสิ่งที่มันจะไม่หลอกเรานะครับ ตัวเลขไม่เคยหลอกเรานะครับ นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าวันนี้เราอยากได้ สี่ แอล วาย แปลว่าเราต้องคุยเยอะกว่า สี่ คนนะครับ ถ้าเราอยากได้หนึ่ง แอล วาย จะต้องคุยเป็น สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น action มันต้องหนักนะครับ แล้วข้อที่ หก คือการโฟกัสครับ การโฟกัส บางครั้งนะครับ เราหลุดเข้าไปใน Facebook นะครับ ว่าจะโพสต์ ว่าจะ inbox คุยกับเพื่อนนะครับ เราอาจจะเจอคลิปอันนู้นอันนี้อันนั้นนะครับ ซึ่งผมก็เป็นนะ แต่หน้าที่เราคือต้องมีสตินะครับ ชีวิตเราทุกวันนี้ต้องมีสติอย่างมาก แล้วก็โฟกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ บางทีเราเสียเวลาไปกับ บางสิ่งบางอย่างที่ไร้สาระนะครับ เราก็ต้องกลับมาถามตัวเอง เฮ้ย วันนี้เราต้องการอะไร นะครับ ถ้าเราบอกวันนี้เราต้องการคุยกับคนอย่างน้อยสามคน นะครับ ต้องเปิดใจคนใหม่อย่างน้อยห้าคนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราถามกับตัวเองว่าเราต้องการอะไร นะครับ action นะครับสติจะดึงเรากลับมาสู่ action ที่มัน on track ทันทีนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อที่เจ็ดครับก็คือปิดประตูแพ้นะครับต้องปิดประตูแพ้นะครับถ้ามีมันมีความเชื่อสักนิดนึงว่าเราจะไม่ได้ สมมติเรามีความเชื่อสักนิดนึงฉันจะไปเมลเบิร์นได้เหรอวะฉันจะคิวเมลเบิร์นได้เหรอวะฉันจะมีสี่ แอล ไอ ได้เหรอฉันจะมี ห้าพัน แต้มได้เหรอฉันจะมีสอง แอล ไอ ใหม่ได้เหรอถ้ามันมีเดานะครับคือความลังเลสงสัยสักนิดนึง มันเหมือนเรือที่มันมีรูรั่วครับ แล้วไอ้เรือที่มันรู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 รั่วนั่นแหละมันก็จะจมเรือลำนั้นลง นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือปิดประตูแพ้ บอกกับตัวเองว่าฉันยังไงฉันจะต้องได้เป้าหมายที่ฉันเซตไว้ในเดือนนี้อย่างแน่นอน นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับก็พรีเมียร์ลีกนะครับถ้าใครไม่ได้ดูบอลก็อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะแต่ถ้าใครที่เชียร์บอลอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับของสองทีมนะฮะคือ แมนซิตี้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลผมก็เชียร์แมนซิตี้นะนะครับ ก็ แมนซิตี้เนี่ยก็แค่เสมอเออแค่คือทำยังไงก็ได้ที่จะชนะนะครับ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นผลนะครับของอีกอีกคู่หนึ่งอ่ะ คือถ้าแมนซิตี้ เอ่อเสมอ หรือแพ้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะก็คือจบเลยอ่าพลาดแชมป์ปีนี้ไปแน่นอนนะครับ เชื่อไหมครับว่าผลมันก็จริงๆแล้วแมนซิตี้ก็ค่อนข้างเป็นต่ออีกทีมหนึ่งว่าคือแอสตันวิลล่านะครับแต่ปรากฏว่าอะไรครับนะครับโดนถูกนำก่อน สองศูนย์ สองศูนย์ คือโดนลูกหนึ่งก็แย่แล้วแต่ถูกโดนนำก่อน สองศูนย์ น่ะ ฉะนั้นโอกาสที่จะแพ้มีสูงมากๆ แค่เสมอเนี่ย ถ้าเสมอแต่ว่าอีกอีกสนามหนึ่งที่เขาเตะแล้วเขาชนะลิเวอร์พูลชนะคือจบเลยนะครับ นะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์ทันทีนะครับเหมือนชิงถ้วยไปเปล่าๆเลย แต่อะไรเกิดขึ้นนะครับนาทีเจ็ดสิบกว่าก็ยังถูกนำอยู่ สองศูนย์ นะครับ แต่สุดท้ายเขาปิดประตูแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น manager เองทั้งทีมเล่นกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวสำรองเต็มที่สามตัวเพื่อแก้เกมนะครับ แล้วก็อะไรเกิดขึ้นไหมมันเหมือนปาฏิหาริย์น่ะ ทั้งเกมเก้าสิบกว่านาทียิง ยิงไม่ได้เลยนะครับยิงเข้ากรอบน้อยมากแต่ปรากฏว่าแค่ห้านาทีที่เป็น moment ตรงนั้นเนี่ยนะครับแมนซิตี้สามารถยิงได้ถึงสามประตู นะครับลุกขึ้นมานำนะครับ ลุกขึ้นมานำในช่วงท้ายๆเกมนาทีแปดสิบกว่าแล้วอะนะครับ สามต่อสองนะครับถ้วยก็กลับมาอยู่ในมืออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับอีกสนามหนึ่งเนี่ยก็ ชนะนะครับคือนำไปเลยสาม สอง สามต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้น ผมมันมันคือเสี้ยววินาทีของความสำเร็จจริงๆอ่ะ แต่เราผมอยากให้ทุกคนลองลองนั่งนึกภาพดูสิครับว่ามันมีความเชื่ออะไรบางอย่างนะครับที่มันซ่อนอยู่ แล้วเชื่ออย่างแรงกล้า นะครับว่ายังไงเราก็จะต้องประสบความสำเร็จยังไงเราต้องได้เป้าหมายนั้นให้ได้ นะครับไม่ว่า มันจะเป็นนาทีที่เท่าไหร่ของเกมเกมนั้นนะครับแล้วก็เล่นเต็มที่ครับ แล้วผมก็มั่นใจเลยว่าทุกคนก็จะได้เป้าหมายที่ตัวเองต้องตั้งเป้าไว้ในในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีนะครับ บี ดี เอ็ม Upgrade นะครับก็จะเป็นเทคนิคการทำงานนะครับเพื่อช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยปิดยอดนะครับอย่างเต็มที่ในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็เราเจอกันคืนนี้นะครับสองทุ่มแล้วก็อยากให้ทุกคนชวนลูกทีมนะครับที่เขาอยากจะ ยื่นเอาไว้นะครับแล้วก็ ทำธุรกิจในเดือนนี้เข้ามาฟังกันนะครับใน บี ดี เอ็ม Upgrade เย็นนี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เป้าหมายที่ตัว